อ๋อสวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะ อ๋อพ่อกระเทินกับเขามาคอกTJ9ฟาร์มนะครับถ่ายบรรยากาศในคอกเพิ่นให้เบิ่งนะครับย่ำตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับพอดี <laughs> ได้เข้ามาเมืองนะครับบ่ได้เข้ามาประมาณโอ้6-7 เดือนแล้วนะครับตั้งแต่ปีใหม่พุ่นนะครับ บ่ได้เข้ามาโดนแล้วนะครับกำลังได้เข้ามานะครับพอดีมี FC เพิ่นว่าแวะมาถ่ายงัวให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ผมก็ถ่ายหลายคลิปอยู่นะครับก็มีพวก KF31 โนเบิลพวกนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศรวมๆนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์บางตัวผมขอโทษขออภัยอีหลีนะครับจำบ่ได้นะครับ บางเทื่อเพิ่นก็เอามาใหม่นะครับบางเทื่อก็นำเขามาใหม่หรือว่าเอามาฝากรีดน้ำเสื้อนะครับตัวนี้ยังเขียนอยู่ท้ายนี่ SUN ยังสั้นยังตัวนี้มาใหม่บ่นี่ซาโลเล่นี่ นะครับเป็นชาโลเล่นะครับ ตัวนี้ก็อีหยังล่ะนี่อยู่ท้ายเพิ่นนะ ยัง28ตัวไหนมันสั้นจูเนียร์บ่เนาะ ผมจำคล้ายๆสั้นจูเนียร์แต่ว่า รหัสเพิ่นอีหยังนี่ พี่น้องผู้ใดฮู้ก็ <laughs> ลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับเนาะ ว่าผมจำบ่ค่อยได้นะครับ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่นำเข้ามาบ่นะครับ ตัวนี้ก็อีหยังล่ะโอ้หลงเสือนะครับ รหัสถ่ายเพิ่น1143 143อ๋อผู้ใดพอจำได้ก็ <laughs> ลองคอมเมนต์มานะครับ มาบอกผู้ที่ <laughs> เขามาชมคลิปนะครับว่าผมจำบ่ได้อีหลีนะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งถ่ายเบิ่งสีเพิ่นนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์นะครับอเมริกันบรามันนะครับเป็น งัวนอกนะครับ บางตัวก็สิเป็นงัวในไทยนะครับ ตัวนี้ไอ้515ตัวนี้อิหยังวะเดี๋ยวๆ เคยคุ้นๆซื้อโอ้นะครับความจำนี่มันขี้ไหลครับ อิหยังวะ โอ้ผู้ใดจำได้อีกแล้วผมนะครับจำบ่ได้นะครับถ่าย ให้เบิ่งนำนะครับสำหรับ จำได้ว่าเป็นของเสียเกนะครับตัวนี้ <laughs> ความจำขี้ลายครับพี่น้อง บ่ บ้านเฒ่าแห้งบ่ได้ก็อัน ลงหน้าลงหลังดีนะครับ เฒ่าแล้วบ่ นะครับตัวนี้เป็นบีมาสเตอร์วะนี่ นะครับบรรยากาศยามบ่ายๆนะครับถ่าย พ่อพันธุ์หลายๆโตนะครับให้เบิ่งนะครับอยู่ คอกTJ9ฟาร์มนะครับ เป็นมีนี่ครับบาโบสตัวนี้บาโบสประเภทบาโบสนะครับตัวนี้เกิดงัวโบสนะครับ แล้วก็แดง เจ้า อ๋อแล่เลียถาด เอ้ยแล่เลียถาดพุ่นนะเลียแล่ถาดเว้ากันกลับกัน <laughs> เว้าโตด <laughs> แล่เลียถาดพุ่นนะ ขออภัยเว้าโตดพี่น้อง นอนเสืออยู่บ่ได้รอนะครับบ่ได้ไล่เขาลุกมันเป็นช่วงเขานอนเนี่ยยามมันเว้นนะครับ บ่ว่าแต่คนนะครับมันแดดๆร้อนๆนี่อยากนอนเว้นพุ่นล่ะตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นอิหยังล่ะ บ่แม่นบีฟมาสเตอร์นะเป็นบีฟมาสเตอร์นี่อิหยัง แต่มีตัวนึงนะครับผมจำคลับคล้ายคล้ายเจ้าหมูแดงตัวใดเนาะ ที่ว่าไอ้โอ้ตัวหุ่นนอนอยู่หุ่นมั้งนะครับเจ้าหมูแดงที่ว่าแบงกัดแดงไหมพี่น้อง อ๋อนะครับพอพันธุ์รีดน้ำเสื้อนะครับพวกงัวหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เป็นลูกผสมเมืองหนาวพวกอันนี้นะครับบางตัวก็เป็นอะไรอย่าง แบงกัดหรืออันนี้นะครับ บีฟมอเตอร์ ตัวนี้เป็นคอกรักเพิ่นนะครับคอกใหญ่เพิ่นเลยนะครับตัวนี้งัวก็หลายอยู่ อันนี้ก็ โนเบิล DB นะครับ KF31 นะ ถ่ายบรรยากาศ เอาภาพรวมๆแน่จังน้อยสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่ KF31 นะครับผมก็ถ่ายไปแล้วอีกคลิปหนึ่งว่างหันนะครับลง ผมอาจจะเอาคลิปตัวนี้ลงหลังนะครับ <laughs> เอาคลิปที่ผมถ่าย KF31 กับ DB กับไอ้โนเบิลนะครับลงน้ำก้นไอ้ลงก่อนโอ้ KF31 โอ้ยมันยืนโซ่ครับเถอะ นะครับ <coughs> มายืนโซ่แบบงัวเมืองนอกนะครับงัวเขาถ่ายรูปเขาสิถ่ายลงหนังสือแต่ก่อนนะครับเอาขาหน้าไปยืนเสียพี่น้อง <coughs> เอาไปยืนสูงๆแล้วเอาขาหลังยืนต่ำๆนะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ได้ภาพแบบ อลังการงานนี้เลยนะครับ KF31 นะครับ หางแกดินเลย มองไอ้ระหว่างกีบเพิ่นนะก็กีบไอ้ขาหลังเพิ่นน่ะมันอักเสบนะครับเพิ่นก็เลยเจ็บขาเนี่ยนี่เพิ่นขานี่นะครับขาซ้าย เป็นบวมๆเป็นอักเสบเลยแล้วก็ ปัญหาคนคือว่าตัวนี้เพิ่นฉีดยาบ่ได้นะครับบ่ฉีดยาให้เสียเพิ่นว่า KF31 เพิ่นแพ้ยานะครับฉีดยาไข้ก็ปล่อยให้เซาเองนะครับ โอ้ อ๋อ เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยว <laughs> ไอ้โทรศัพท์สิเต็มแล้วนะครับไอ้ข้อมูลยังมันสิเต็มแล้วนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับหรือว่าไอ้กดกระดิ่งแจ้งเตือนยามผมลงคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ของผมเนาะคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับสวัสดีครับ